สวัสดีครับพบกันยามวิกาลเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเรื่องสนทนากันพอสมควรเพราะว่าหลังจากที่ผลการลงประชามติ เสร็จสิ้นไป สองวัน กกต.ยังไม่ทันประกาศผลอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ปรากฏว่า คนบนเรือแปะ ซึ่งเป็นหางเครื่อง เรียกร้องการรัฐประหาร แล้วก็เข้ามาทำงานรับใช้รัฐบาลรัฐประหารมาตลอดอย่างคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ย ก็ออกมาจุดพลุ น่าสนใจทีเดียวครับ คือการแถลงข่าว บอกว่าจะมีการ จัดตั้งพรรคการเมือง ลงสู่สนามเลือกตั้ง ถ้าหากร่างรัฐธรรมนูญนี้ไปถึงขั้นทำกฎหมายลูกเสร็จ แล้วก็เปิดให้มีการเลือกตั้งได้ พรรคการเมืองก็ น่าจะชื่อพรรคประชาชนเพื่อการปฏิรูปอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็จำชื่อพรรคไม่แม่นนะครับแต่ว่าเชื่อว่าพรรคนี้เนี่ยถ้าหากตั้งขึ้นมาจริงๆแล้วก็ขับเคลื่อนลงสู่สนามเลือกตั้งจริงๆเนี่ย คนในประวัติศาสตร์ประเทศไทยจำแม่นแน่นอน คุณไพบูลย์นี่เข้าท่านะครับคือเป็นคนขยัน ส่วนเรื่องฉลาดหรือไม่ฉลาดเนี่ยผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะครับให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเอาเองแต่ขยันเนี่ยขยันแน่ๆแหละ แล้วก็ไม่รอจังหวะไม่รอเวลา หงายไพ่กันซึ่งซึ่งหน้า หลายคนคงแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไม ในห้วงเวลาที่ มันยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ได้จางไม่ได้เบาลงเลยนะฮะว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จะนำไปสู่การสืบทอดอำนาจของคสช.เปิดช่องให้มีนายกคนนอกคำถามพ่วงให้สวโหวตนายกได้ในที่สุดก็จะได้นายกรัฐมนตรีหน้าตาคุ้นๆ เหมือนคนใหญ่คนโตในคสช.เวลานี้ นี่เขาพูดกันทั่ว แต่คุณไพบูลย์วันนี้เนี่ย ก็มาตอกย้ำทำฝัน ให้ใกล้ความจริงมากขึ้น ผู้สื่อข่าวถามด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะการตั้งพรรคการเมืองเนี่ย หมายมั่นปั้นมือจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า คุณไพบูลย์ก็ตอบฮะ ว่าใช่ บอกว่าตั้งแต่ไปลงมติรับคำถามพ่วงเนี่ย ก็ตัดสินใจไว้แล้ว ว่าใครเหมาะควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี เปิดหน้ากันชัดแบบนี้เนี่ย คงมีเหตุผลสำคัญประการหนึ่งแหละครับว่า แกมั่นใจในชัยชนะของการลงประชามติ ถ้าเป็นมวยก็เรียกว่ามวยได้ใจแล้วล่ะครับ แล้วก็นึกเอาเอง ว่าพอชนะแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ จะตั้งพรรคการเมือง บอกว่าพร้อมจะเอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกรอบก็คงไม่มีใครว่าอะไร ผมก็เห็นจะจริงนะครับเพราะที่ผมมาสนทนากับทุกท่านเนี่ย ผมไม่ได้ว่าอะไรพลคุณไพบูลย์สักคำนะ ผมชอบมาก ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาบอกชอบมัก มักมัก อยากให้คุณไพบูลย์เนี่ย เร่งเดินหน้า ในการหาสมาชิก เร่งขับเคลื่อนในการตั้งพรรคนี้ไวๆนี่ถ้าหากว่าคสช.เนี่ยนะครับ จะกรุณาออกคำสั่งยกเว้นเฉพาะพรรคของคุณไพบูลย์เนี่ย ให้เคลื่อนไหวจดตั้งได้เนี่ย แม้จะยิ่งเป็นประการดี เรื่องอย่างนี้รอช้าไม่ได้แล้วครับคนเขารักชาติรักบ้านรักเมือง ต้องรีบให้เขาแสดงความรักไวๆประชาชนเขาจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้น เพียงแต่ว่าที่ผมยังสงสัยไม่เข้าใจอยู่บ้างก็คือว่า เอ๊ะแล้วถ้า ตัวคุณไพบูลย์ ตั้งพรรค แล้วบอกว่าจะชวนนายทหารเกษียณเข้ามา ชวนสมาชิกกปปส.เข้ามากันเนี่ยนะครับ เราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนกลุ่มนี้เรียกสมาชิกพรรคการเมืองที่ลงสู่สนามเลือกตั้งว่านักการเมือง แล้วก็เหมารวมกันไปแล้วนะครับว่านักการเมืองนี่พวกชั่วช้า พวกเห็นแก่ได้ทุจริตฉ้อฉลคอร์รัปชันทำลายชาติ เอานะ สารพัดคำกลด่าประนามได้ ก็ล้วนแล้วแต่สรรหามาประดับไว้กับคำว่านักการเมือง ทีนี้เวลาตั้งพรรคขึ้นมาเอง แล้วลงเลือกตั้ง จะเรียกพวกนี้ว่าอะไร เอาอย่างพวกผมเนี่ยนะครับ จะลงหรือไม่ลงเลือกตั้ง เขาก็เรียกไปแล้วล่ะ ว่านักการเมือง แต่อย่างคุณไพบูลย์เนี่ยนะฮะหรือว่าสมาชิกกปปสนายทหารเกษียณทั้งหลายซึ่งคงมีการพูดคุยกันมาบ้างแล้วล่ะคุณไพบูลย์แกเลยออกมา โชว์ลีลาซะวันนี้เนี่ยนะฮะ จะเรียกว่าอะไรเรียกว่าคนดีอวตารมาเป็นนักการเมือง หรือว่าเป็น คนรักชาติ ไม่ใช่นักการเมือง หรืออะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เข้าใจ หรือเรียกว่าโปเกมอน เพราะว่า อยู่ๆก็โผล่มาโผล่ที่โน่นที่นี่ให้คนเขาเที่ยวตามจับตามหากันเอาหรือเปล่า แต่ก็เอาละ ผมไม่คัดค้านเลยนะครับ และผมอยากเห็นจริงๆแล้วถ้าให้มันไปที่สุดนี่ก็คือว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยควรจะขานรับ คือคะแนนประชามติออกมาแบบนี้เนี่ยนะฮะ นายกลุงตู่เนี่ย ไม่ต้องคิดมากแล้ว ก็บรรดากองเชียร์ของท่านเนี่ย อธิบายความคล้ายกันว่า เหตุผลที่ประชามติผ่านเนี่ย ก็เพราะว่าคะแนนนิยมของนายกลุงตู่เนี่ยล้นหลามบานตะไทย ดังนั้น ก็เห็นควรจะถึงเวลา ท่านได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนก็ออกมาขานรับ แนวทางพรรคการเมืองของคุณไพบูลย์เสีย วันนี้ผมเลยตั้งหัวข้อเรื่องว่าลุงตู่สู้สู้ผมเชียร์จริงนะครับ ไม่ใช่เชียร์เล่นๆวันที่นายกลุงตู่ ประกาศตอบรับ จะเป็นนายก คนนอกจากการสนับสนุนโดยพรรคของคุณไพบูลย์เนี่ยนะ จะให้ผมไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่ไหนผมก็เอานะ หรือจะให้ซ้อมรำอวยพรรอไว้ ผมก็พร้อมอะ ไม่เคยทำแล้วครับแต่มั่นใจว่าเพื่อลุงตู่เนี่ย ผมทำได้ บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ มันต้องเดินไปถึงจุดที่ เห็นอะไรซึ่งพิสูจน์ทราบด้วยสายตาให้ชัดเจนนะฮะ มันถึงจะสิ้นสงสัย ไอ้พูดกันไปพูดกันมาเนี่ย ก็จะถูกตีค่าเป็นเพียงแค่วาทกรรม ปลุกปั่นโจมตีบิดเบือน เดี๋ยวก็โดนข้อหากันเปล่าๆเอาแบบคุณไพบูลย์นี่แหละ ชัดๆกันไปเลย ผมขอส่งความปรารถนาดีถึงพรรคการเมืองนี้นะครับ แล้วก็ขอให้คลอดแวแว ออกมาไวๆมันมีเรื่องน่าสนใจอีกมุมหนึ่งนะฮะ ที่จะชวนท่านท่านสนทนาก่อนนอนก็คือว่า คือปกติเนี่ย ในรัฐธรรมนูญ สี่พันห้าสิบ ก็ดีเนี่ยเขาบัญญัติชัด ว่านายกเนี่ยต้องมาจากสสนั่นก็หมายความว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ต้องได้รับเลือกเป็นสสแล้วให้สภาเนี่ยโหวตเข้ามา แต่ฉบับนี้พอเปิดกว้างให้คนนอกเข้ามาได้แล้วให้สวโหวตด้วยเนี่ยนะฮะ น่าสนใจอีกนะ ว่าสวซึ่งคสช.แต่งตั้งมาสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย จะดำรงสถานะอะไร เพราะนักการเมืองมันมันชั่วเนี่ยครับ ทีนี้คนเป็นสวเข้ามาเนี่ย จะต้องมาโหวตเลือกนายก จะต้องมามีบทบาทอำนาจหน้าที่โน่นนั่นนี่มากมาย หรือว่าเราจะแยกกันให้เด็ดขาด ว่า ใครที่เป็นคนในพรรคการเมืองซึ่งเคยมีมาก่อนหน้ารัฐประหารเนี่ย อันนั้นแผนกชั่ว ส่วนใครที่รับอำนาจวาสนา มาหลังรัฐประหารเนี่ย อันนี้แผนกดี เราจะแยกกันอย่างนี้จริงๆเลยครับ การจะเป็นสสสักคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งแน่นอนผมไม่ปฏิเสธครับ คำว่านักการเมืองก็มีทั้ง ได้คุณภาพและไม่ได้คุณภาพ จะพูดว่าดีว่าชั่ว ก็เกลือกกลั้วปนกันอยู่ในแวดวงการเมือง ยอมรับได้ แต่ว่าไอ้คำว่าคนชั่วเนี่ยนะครับหรือว่าคนไม่ดีเนี่ย มันไม่ได้มีแต่เวทีการเมืองหรอกครับ ที่ไหนวิชาชีพใดมันก็ปนๆกันอยู่ พูดไปทำไมมี แม่ทัพนายกองขุนทหาร มันก็มีทั้งคนดีคนชั่วนั่นแหละครับ หรือว่า ใครจะเถียงว่า บางวิชาชีพเนี่ยนะ คัดแล้วพิสูจน์แล้วล้วนแล้วแต่เป็นคนดีเลิศประเสริฐทั้งนั้น เอาละเราจะไม่เถียงกันเรื่องดีเรื่องชั่วแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าผมจะอธิบายว่านักการเมืองเนี่ยนะครับ จะเป็นคนชนิดไหนก็ตามเนี่ย จะได้เข้าไปนั่งในสภาเนี่ย มันต้องพิสูจน์ ตัวเองกับประชาชนนะอย่างที่โดนแซวกันบ่อยๆไงครับ ว่าคนเป็นนักการเมืองเนี่ยแหมต้องเดินไหว้พี่นอบพี่เทา โดยเฉพาะช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยไหว้เช้าไหว้สายไหว้เย็นไหว้ค่ำไหว้ก่อนนอน ไหว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบเซเว่นอีเลฟเว่น เจอใครตรงหน้าไม่ได้ไหว้ระหว่างไหว้อยู่ตรงหน้าอะไรกลอกแกลกกลอกแกลกอยู่ข้างหลังหันหลังกลับมาไหว้กลายเป็นหมาคุ้ยขยะอยู่ แต่ก็ไหว้ไปแล้วนี่แหละครับ บางคนเขาแซวกันอย่างนั้น ก็ ไม่ถือสาแล้วครับ เพราะว่าคนเป็นนักการเมืองเนี่ย มันต้องอ่อนน้อมต่อประชาชน เพราะต้องการให้ประชาชน เขาไว้วางใจ เขาให้ความรักเขาให้ความสนิทสนมใกล้ชิด เพื่อจะนำไปสู่การลงคะแนนเลือกตั้ง แล้วหลังจากที่ ได้รับเลือกตั้งไปแล้วนี่นะครับ ก็ยังต้องรับผิดชอบ เดินมาพบปะเดินมาเยี่ยมมาไหว้มาหาประชาชน มีงานมีการอะไรนี่ก็ต้องเห็นหน้าไม่เห็นหน้าคนเขาก็ต่อว่า ไปทำอะไรเลอะเทอะอยู่ในสภาออกทีวีคนเขาเห็น คนเขาก็โวยวายไม่พอใจ นี่มันก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้คนจะเป็นสวเนี่ย ไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปไหว้ประชาชนที่ไหนอะ ไม่ต้องไปช่วยงานช่วยการ ไม่ต้องไปพบปะอะไรทั้งสิ้น ทางลัด ที่ทำง่าย ก็คือเล็งเอาว่า ผู้ยิ่งใหญ่คนไหนมีอำนาจ พอที่จะบันดาลให้เป็นได้ ก็ไปเฝ้าคนนั้นนะครับคนเดียว อย่างมากก็สองคนคือเฝ้าเมียด้วยอีกคน เอาอกเอาใจ เช้าให้ถึง เย็นให้ไปหา สิบนิ้วยกมือวันทา ข้าวของหามาเอาอกเอาใจ เสร็จแล้วก็ได้รับการแต่งตั้ง แต่งตั้งก็ไปนั่งเก้าอี้เป็นสวก็ได้รับเงินเดือนได้รับสวัสดิการเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกับประชาชนไม่ต้องตอบคำถาม ไม่ต้องพยายามเดินเข้าไปหา พูดนี่ผมไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่ว่าผมอธิบายจากความเป็นจริง ว่า ความเหมือนความต่างเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผมเคารพนะครับ เมื่อ ประชาชนเขาตัดสินใจ ว่าจะเอาอย่างนี้กันสักที ก็เดินกันไปดูครับ ดูว่า เราจะเดินกันไปถึงตรงไหน บางคนเนี่ยนะครับ ก็หลับหูหลับตาเดินมา เปิดตาอีกทีถึงรู้ว่าถอยหลังมากว่าสี่สิบปี ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อสังคมไทย จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ทราบ ระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตย เสียเวลาเท่าไหร่ก็ต้องเสียครับ จะต้องมีต้นทุนอะไรบ้าง มันก็ต้องจ่ายฮะ เพราะ เรามาจากกระบวนการ ตัดสินใจ ของ คนเสียงข้างมาก ผมก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับไม่ใช่ว่า อยากจะให้เลยเถิดกันไปเรื่อย แต่ว่าอย่างที่บอกครับเราเคารพในการตัดสินใจเช่นนี้ วันนี้ก็เลยเชียร์นายกลุงตู่ครับ อย่าทำให้คุณไพบูลย์นิติตะวันและชาวคณะผิดหวัง ให้นายกลุงตู่ รีบขานรับในเร็ววัน ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วได้เป็นแน่นะครับเพราะว่าสวสองร้อยห้าสิบเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเขารออยู่แล้ว แล้วได้พรรคคุณไพบูลย์ไปอีกหรือจะอาจจะมีพรรคอื่นพรรคใดอีกก่อนอ่ะหลังจากนี้ก็ คงจะได้เห็นกัน สุดท้ายวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทย นักยกน้ำหนักนะครับซึ่งโอ้โหมาเที่ยวนี้มาดีเหลือเกินนะครับ สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงไปแล้วสำหรับกีฬาประเภทนี้ ก็ขอชื่นชมนักกีฬาทุกคนสตาฟโค้ชทีมงานทุกท่านนะครับ ท่านหยิบยื่นความสุขให้กับคนไทยจริงๆอ่ะ เป็นแต่เพียงว่าแม้เวลาการถ่ายทอดนี่นะฮะ บางรายการมัน มาดึกนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีคนไทยเนี่ย ตั้งตารอเชียร์ คนไทยก็เป็นแบบนี้แหละครับ เรารักเราห่วงใยเราพร้อมจะสนับสนุนกันตลอดเวลา ไม่มีฝักฝ่ายไม่มีการเมือง ไม่มีสีเสื้อครับ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของชาติ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับนักกีฬายกน้ำหนักที่สูญเสียคุณยายสูญเสียญาติผู้ใหญ่ ด้วยก็แล้วกันนะครับคือ แม้มันก็ไม่น่าจะมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ น่าจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อร่วมภูมิใจกับวาระสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับบางคนก็โชคดีหลายครั้งติดต่อกัน บางคนก็โชคดีพร้อมกับโชคร้าย แต่ก็หวังใจว่าในที่สุดโชคร้ายก็จะหายไปกลับคืนมาแต่โชคดีอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านขออนุญาตทักทายกันนะฮะ บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคุณจุราภรณ์ขอบคุณครับ คุณโตโต้กิเลยฮะบอกเปลี่ยนแนวบ้างก็ได้ ผมก็ยังไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนไปแนวไหนดีนะครับเดี๋ยวก็จะลองเปลี่ยนดู เออแต่ว่าพูดถึงเปลี่ยนแนวเนี่ยจริงๆก็ ไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนแนวอะไรนะฮะแต่ว่าผมกำลังนึกอยู่คือผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เป็นวรรณกรรมเป็นวรรณคดีต่างๆนะฮะแล้วก็ อยากจะจัดเวลาเหมือนกัน คือไอ้เฟซไลฟ์เรื่องการเมืองก็ว่าไปเรื่องข่าวสารก็สนทนากันละครับแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่เอาวรรณกรรมเนี่ยมาเล่า เป็นเรื่องๆเป็นตอนๆนี่กำลังคิดอยู่ในใจนะครับถ้า ตกผลึกว่าจะทำก็คงจะได้ดูกันตามเฟซไลฟ์นี้นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็หวังใจว่า ยังคงเชื่อมั่นกับหลักการประชาธิปไตยอยู่ ผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแล้วครับมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่ การอธิบายความพ่ายแพ้ใดๆของฝ่ายประชาธิปไตย ชัยชนะรอเราอยู่ข้างหน้าแน่ๆอยู่แล้ว ผมมั่นใจครับขอบคุณครับ